สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อ่าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับผมก็ควานก็กราบสวัสดีนะครับ อ่าวันนี้นะครับ <laughs> น้องปานฝันนะครับ อ่าเล่นไปเล่นมาหลับซะแล้วนะครับ อ่ามีหมอนข้างเล่นนะครับอ่าได้ขีดน้ำให้น้องนะครับได้อาบน้ำนะครับแล้วก็ น้องเล่นไปเล่นมาก็ได้หลับนะครับดูอาปากด้วยนะครับผม ใช้เล่นเหนื่อยนะครับ <laughs> เล่นเหนื่อยนะ ก็ วันนี้ก็ถ่ายคลิปช้าหน่อยนะครับเนื่องจากว่าอ่าพ่อควานนะครับได้ไปรับนะครับ อ่าไปรับหญ้านะครับผมที่โครงการสวนสัตว์นะครับอ่าของแม่หญิงนะครับกับ อ่าน้องปันฝันนะครับก็เลยช้าหน่อยนะครับเนาะ อ่าพ่อควานนะครับก็ได้ อ่าได้ต้นนะครับที่จะไปปลูกนะครับที่หนึ่งไร่นะครับผมที่อ่า อ่าช้างตกงานนะครับผมที่เขาได้ได้แบ่งให้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเป็นคันที่สามนะครับที่พ่อควานได้อ่า เอาไปปลูกนะครับเป็นคันที่สามนะครับ อ่านี่เป็นยอดนะครับยอดก็จะเอาไว้ให้แม่หญิงกินนะครับกับคุณป้าส้มโอนะครับ อันนี้ก็จะนู่นนะครับเป็นคันที่สามนะครับอยู่บนรถนะครับ อ่าพ่อควานก็ตัดยอดไว้แล้วนะครับผมนะครับแล้วก็จะได้เอาไปปลูกนะครับตอนเย็นนะครับปลูกตอนเย็นนะครับนี่เป็นคันที่สามนะครับอีกคันหนึ่งน่าจะเต็มนะครับอีกหนึ่งหนึ่งเที่ยวน่าจะเต็มนะครับก็ประมาณวันที่ยี่สิบแปดประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่า อีกเที่ยวหนึ่งน่าจะเต็มนะครับถ้า สวยๆนะครับผมน่าจะเต็มนะครับ นี่นะครับก็ สับปะรดของน้องก็หมดนะครับหมดแล้วนะครับ อ่าพอดีพ่อควานได้สั่ง อ่าสั่งไว้แล้วนะครับไม่รู้จะได้วันนี้หรือ อ่าพรุ่งนี้นะครับเนาะ แต่สั่งแล้วนะครับผมสั่งแล้วนะครับผม เจ้าหมูอ้วนก็หลับแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ หลับแล้วนะครับผม หลับแล้วครับแม่แม่ครับผม หมูอ้วนหลับแล้วครับ หมูอ้วนเล่นเหนื่อยแล้วหมูอ้วนขอหลับก่อนนะครับ เนี่ยมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับนี่ <laughs> มีเพื่อนมาเล่นด้วยข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเข้ามาประจำนะครับ ไก่ตัวน้อยนะครับ มาวิ่งเล่นกับน้องปานขวัญทุกวันนะครับ ดูท่านอนนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี อืม ไปไป เอ๊ะ <laughs> หลับเฉยเลย แม่หญิงกับคุมอยู่นะครับ <laughs> อ่าคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานฝันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม